สบายดี
สวัสดีครับ
มินตาสาวลาวรักต่างวัยนะจ๊ะ
ครับผู้ใหญ่สำลิดรักต่างวัยครับผม
<laughs>
มินตาทำอะไรวันนี้ เบิง
มื้อนี้มาล้างไส้
เบิงเป็นเป็นเป็นเงี้ยวๆไหม
ล้างไส้
<laughs> มินตาจะได้ของแซ่บ
กินไส้
เมื่อนี้กินตับกินไตกินไส้กินพุง บ่ได้เป็นห้าเนี่ย บ่ได้เป็นห้าแต่อยากกินไส้ว่าซั่นนะ
อืม อืม
อันผู้เฒ่าหรือว่าคนด่ากันนะบักห้ากินตับกินไตกินไส้กินพุงมึงเอ้ยว่าซั่นเด้
อืม
บ่ได้เป็นห้าแต่เฮาเป็นคนดิบๆแต่ว่าอยากกินไส้ปิ้งเนาะ ก็สิมาปิ้งนะครับดังไฟไว้เรียบร้อยอย่าปิ้ง ซื้อใส่มาร้อยหนึ่งครับเมื่อวานเนี่ย
อืม
อุ้ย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 เทถิ่มเสยบัดนี้บ้านเบิด <laughs> อุ้ยเทถิ่มเสย
ยังบ่เบิดเทื่อเนาะ คิดว่าหมดแล้วซั้นดอก
<laughs> เอามาเบิ่งมินตาล่างใส่นะครับผม เพิ่น
ล้างร้อนหลายเดี๋ยวมันบ่แซ่บ
ล่างหลอดไหลว่าแต่ว่าแต่ว่าให้เอาเบิดให้เขาในใส่นี่ครับพี่น้องเบิ่งดู เอาน้ำให้เขาในใส่เพิ่น
แม่นพู้นเว้ย
เออ ล่างออกออกเบิดเห็นไหมล่ะ
เว้ย
เอาน้ำให้เขาในใส่เอา ทางในออกเบิด
พอแล้ว
อ้าวไปเอียบ
เรามาทุบ อ่าหัวกระเทียม
ทุบกระเทียม เปะเปะเปะปาดเออทุบกระเทียม อืมอืม
ได้กินของแซ่บ
เป็นของแซ่บเตรียมจะใส่เข้าพร้อม
ยังบ่ทันได้ส่ายว่าสิส่ายข้าวนั่นล่ะ เห็นทาน
<laughs> หลายอย่าง เฮ็ดนั่นขึ้นพ่อนี่ก่อน
ทานกล้า
ทานสิกล้าก่อนว่าซั่นเอาเอานี่ขึ้นก่อน
อืม
อืม หอมหอม กระเทียมพริกไทยนะครับ กระเทียมพริกไทยหอมหอม จางหมู เพิ่นไปอัน อยู่ตลาดนะครับเพิ่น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 เฮ็ดเป็นตอนน้อยๆเนาะ
แม่น
ตอนน้อยๆถามว่าตอนเท่าไหร่นี่หกสิบสี่สิบห้า
สี่สิบห้า
ตั้งแต่สี่สิบห้าบาทขึ้นไปอ่ะ
หน่อยเดียวหนึ่ง
อ่ะจะมาอยู่นี่แหละนี่เป็นชุดศูนย์รวมความแซ่บของมินตาอยู่ตรงนี้
แม่น เรามา
ใส่อ่าพริกไทย
เอ้า หมดแล้ว
เอาพริกไทยไหม
มันติดอยู่ในกล่องไหมเถาะ
เออเอาเอาเอาไม่ทั่วมาเงี้ย
ไม่ทู ไม่ทูอยู่ไสบัดเนี่ย
ไม่ทั่วเรือน้ำล่างก็ได้
ล้างแล้วเนาะ
อ่า
เนาะ มันบ่ออก
อ่า เอา หยอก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 เลย หยอกหยอก ซื้อมาอยู่อันอันใหม่เออใส่อันเก่ากันมัน โอ๊ยเอาอันใหม่ซะ
พอแล้วแหละ
มันบ่หอม
แล้วตรงนี้เนี่ย เราใส่อันน้ำมันหอย บ่ใส่เกลือดอก
เอาเกลือใส่ตั้งแต่ตอนล่าง
อืม
น้ำมันหอยเข้าไป
ใส่ผงชูรส
ผงชูรส
เอาซ้ำนี่เนาะ
อืม เอา
นัวๆเลยป่ะ พอละตี
อันบ่คักกะใส่อีก
เฮ้ย เดี๋ยวมัน
เอาพริกไทยมาใส่อีกหอมๆเอาพริกไทยใหม่มาใส่กันครับ
ขนล้นมาแล้ว ใส่หลายเนาะ
อ่า พริกไทยขวดใหม่มีอยู่พวกน่ะเออหอมๆพอแล้ว จวดจวดต่อครบสูตร
พ่อใหญ่ซีมึงดู
เฮ้ยคอยบ่ซิมแล้วก็จะซิมตอนสุกเลย
<laughs> ใส่เกลือหน่อยนึงก็มั่นใจ
เฮ้ยมันจะเข้มเด้
เอาสนะบ่ใส่ก็บ่ใส่
เอาซ้ำนั่นละ
คันบ่
เขาจะมาทำจำแก้วอยู่ เอาใส่กระแตเลย ขยะใกล้จะเต็มละ
กระแตะยังบ่ได้ล้างเทื่อเนาะล้างกระแตะก่อนเด้อ
อ่ะ อ่ะล้างก่อน
ตั้งแต่ปิ้งอันอีหยังเนาะ ล่าสุด
ปิ้งมัน ที่มีมันที่มีหัวมันนะ
เฮาเฮาปิ้งกระดูกคาง
เออปิ้งกระดูกค้าง
แม่น
ตั้งแต่วันอาทิตย์พุ่นอ่ะ
แม่นแล้ว
โอ้ทันกาที่ดี นี่ครับ จ้างใส่หนึ่งร้อยบาทซื้อเบิดนี่ร้อยบาท
ร้อยสิบบาท
ฮะ
ร้อยสิบ
ร้อยซื้อๆดิ
ร้อยสิบเพิ่นว่าร้อยสิบเด้
เอาบ่เด้
ข้อยได้ยินว่าร้อยสิบบัดนี้ จักแล้วข้อยได้ยินเพิ่นว่าร้อยสิบเนาะ ก็เว้าตามเพิ่นนั่นแหล้ว
กับกับหมูอัน
หมูเจ็ดสิบห้าติ บ่แม่นว่ะ
ทั้งเบิดนั่นกับหมูสามชั้นนั่นเป็นร้อยเก้าสิบห้า
อืม
เพราะว่านี่สั่งว่าเอาใส่อ่อนร้อยหนึ่ง
แล้วมันกลายว่าร้อยสิบมื้อนี้
โอ้มันกลายเป็นเอาเลยเอาร้อยสิบ
อืม มันได้ยินว่าจั่งซั้นเนาะ อืม
ปาด ปาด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 โอ้โห ของแสบจะขึ้นเขียงแล้วครับ ของแสบที่ขึ้นเขียง เฮ็ดเป็นเส้นเลยเนาะ
อืม
เฮ็ดเป็นเส้นทั้งยาวสลับไปสลับมาก็ได้มันค่อย
เส้นทางยาว
มันยังค่อย
ปิ้งไส้เด้อพี่น้อง
จำง่าย ปิ้งปิ้งใส่ครับ เอาใส่ ตอนแรกมันก็สิเอเล่นะจักหน่อยตอนต่อ ต่อไปมันก็สิ
ตึงขึ้น <laughs> แม่นบ่
ใส่บรด คือว่าพับครึ่งพับครึ่งครึ่ง เออ เฮ็ดจังไดน้อยจังค่อยสิปิ้งพริกง่ายเนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวฝาหม้อมางม ให้มันอบขึ้นเทิงๆนำ เฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดอบโอ่งนะครับ หอยยำย่างโอ้เข้าท่าเด้
อืม
เขาเจ้าย่างขายเขาเจ้าบ่ล้างอันนั้นดิอันนี้เขาเจ้าบ่ฮอดบ่ตัดออกจากตัวนี้
อืมพอปิ้งเป็นอันนั้นเลย
เอาเอาตัวนี้ใส่มัน
ใส่ๆเป็นบอนไซบ่
ใส่มันเลยวางเอา นั่นละ
เอาเรียบร้อย
ฝาหม้อมางุ่มจักน้อยบัดนี้ โอเคนี่คือย่างไส้
นี่พี่น้องมื้อนี้เราได้กินไส้เนาะ ว้ายเบิ่งแหม เป็นตาแซ่บคักพี่น้องว้าย กินไส้เด้อพี่น้อง เหลืองอุ้ยหุย เฮาก็มาตำหมากถั่วเนาะ ตำหมากถั่ว มาพี่น้องที่นี่ ย่างไส้ ก็สุกแล้ว เนาะสุกแล้วพี่น้องหอมๆมาใส่จาน นี่จานเอามาใส่จานเนาะ เราจะพร้อมกินข้าวแล้วเด้อพี่น้อง ย่างไส้อู้เป็นตาแซ่บคัก นี่ หอมหอม มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อมากินข้าวกับสาวมินตาเด้ อย่างไส้ มือสั่นแล้ว มากินข้าวแล้วพี่น้อง นี่ ย่างไส้ซื้อมาร้อยสิบบาทเนาะ แล้วก็ ตำหมักถั่ว นี่ตำหมักถั่วอีกเนาะ ทีนี้เฮา เฮาไปเอิ้นพ่อใหญ่มากินข้าวเนาะ
ลาย
ไปพ่อใหญ่ กินข้าว
ให้ร่วมกันรักษา อย่าทำลาย
สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้กันเนาะเจอกันคลิปหน้าฝากกดติดตามช่องมินตาสาวลูกติดช่องปัวกับหลานหน่อยเด้อ ช่องมินตาสาวลาวรักต่างวัยนะจ๊ะมื้อนี้เฮามากินข้าวนำกันเด้อ คลิปนี้ก็คงลาไปก่อนบ๊ายบาย